สวัสดีครับท่านผู้ปกครองครับผมอาจารย์ โอ๊ค โอภาสโอภาสเสด็จเพชรเกษมแปดหนึ่งหนองแขมกรุงเทพมหานคร วันนี้ก็มีลูกศิษย์ของผมคนหนึ่งนะครับเขาสอบติดเป็นนักเรียนสิบตำรวจเดี๋ยวให้น้องเขารายงานตัวนะครับ
สวัสดีครับผมนักเรียนนายสิบตำรวจภาคีลิมพาสนะครับตอนนี้ เรียนอยู่ที่ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคเจ็ดนะครับผมเป็นนครบาลฝากฝึกครับ
ครับน้องภาคินมาติวที่นี่ตัวจริงเลยใช่ไหม
ครับผม
ครับแล้ว เอ่อเรียนกับอาจารย์ แล้วนำความรู้อาจารย์เนี่ยไปสอบได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์เอาตามความเป็นจริงเลยนะที่เราไปใช้สอบ
ประมาณ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับได้ถึงอยู่นะเพราะว่าข้อสอบกฎหมายของอาจารย์เนี่ยข้อสอบตรงตรงตรงมากแล้วก็ปีก่อนตอนผมสอบคะแนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่า
ครับ ครับ ครับ
ผมไม่ค่อยได้เรื่องภาษาไทยกับ คอม
ครับ
แต่มาที่นี่ก็คะแนนเพิ่มขึ้นครับภาษาไทยกับคอมแล้วก็กฎหมายเกือบเต็มเลยครับผมผิดไปประมาณข้อสองข้อ
อ๋อ
ครับ
เต็มเลยใช่ไหมผม
เกือบเกือบครับเกือบเกือบเพราะว่าของอาจารย์แนวข้อสอบอาจารย์ดีครับ
ครับ
ตรงแล้วก็
อีก ครับ
แนะนำให้น้องๆที่ อยากสอบเข้ามานะครับผมก็ ลองมามาติวดูครับก่อนก่อนจะสอบครับ
ครับ
ถ้าเกิดเราไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองก็ สักหกเดือนหรือปีหนึ่งเนี้ยก็ได้แน่นอนผมว่านะถ้าเกิดเราตั้งใจอ่านด้วยนะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดใครที่มีความรู้แน่นอยู่แล้วอยากจะเอาชัวร์ก็ก่อนสอบสัก สามเดือนแต่ถ้าจะเอาชัวร์เลยก็ตามสะดวกแต่ถ้ายิ่งมากก็ยิ่งดีครับถ้าหกเดือนนี่น่าจะ ดีครับ
ครับ
ก่อนจะสอบ
ครับคำถามสุดท้ายช่วยรีวิวสถานที่เรียนโอภาสเพชรเกษมแบบหนึ่งให้หน่อยว่าตามความรู้สึกจริงนะที่เรามาเรียนแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีครับผมอบอุ่นดีครับแล้วก็มีสถานที่วิ่ง
ครับ ครับ
มีที่วิ่งก็อาจารย์พาไปว่ายน้ำ
ครับ
คนที่ยังว่ายน้ำไม่เป็นก็เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เขาพาไปสอนครับ
ครับ
แล้วก็ที่พักด้านบนมีครับถ้าเกิดคนที่อยู่บ้านไกลก็ไม่ต้องเดินทางไปมา
ครับ
อย่างผมผมก็อยู่ใกล้ๆนะครับอยู่ประมาณห้าโลมั้งแต่ผมก็มาก็มาพักเนี่ยเพราะผมว่ารถติดตอนเช้าผมไม่ชอบ
ครับ อืม
ก็คือตื่นลงมาลงมาเรียนเลย
ครับผมโอเคครับก็คำถามสุดท้ายเนาะจะอ่านหนังสืออะไรให้สอบติดตัวจริงภายในปีเดียว
ก็อ่านหนังสือใช่ไหมอ่าทบทวนตามที่อาจารย์สอนครับอาจารย์สอนแล้วก็
ครับ
อ่าเอามาทวน
ครับ
แล้วก็วงไว้ว่าอะไรที่เรายังไม่ได้เราก็ทวนเพิ่มศึกษาเพิ่มครับ
ครับผมโอเคครับครับโอเคครับ
ครับ
สวัสดีครับอ่ะน้องเปิด